ดูค่ะ ไม่มีใครทำอะไรเขาเลย เขาจะรวมกลุ่มกันเห็นไหม ไม่มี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  นะ เขาจะอพยพมาหน้าท่อนะ เยอะมากค่ะ โอ้ เนี่ย งงเลย คุณยายงงเลย นะนะ โอ้ โอ้นู่น ปีนไหมปีนไหม หรือว่าน้ำจะขึ้น น้ำขึ้น เนี่ย ถึงหน้าท่อนี่ค่ะไปใกล้ๆไปใกล้ๆ ได้ยินแต่เสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาได้ไงค่ะเยอะมากค่ะ โอ้โห นู่นนู่น นู่น เต็มเลยเต็มเลยค่ะ โอ้ ดูตัวสีทอง ตัวใหญ่ อยู่รอบนอกโอ้ โอ้ไม่อยากพูด เขาไม่ให้ทัก โอ้ใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าคำว่าใหญ่ไม่เป็นไรอะเขา หันกลับมาดูทางนี้ฟังเสียงค่ะฟังเสียงนะ หน้าท่อ นะ เยอะขนาดนี้อ่ะ มีกุ้งกุ้ง สังเกตแล้วใช่กุ้งค่ะ กุ้ง กุ้งกุ้งฝอย นู่นเห็นไหมคะกุ้งฝอยนู่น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  กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นน่ะเห็นไหมกุ้งฝอย กุ้งฝอยกระโดดขึ้น โอ้รู้แล้วเขาไล่กุ้งฝอย เอ้ยมากันเป็นกลุ่ม โอ้ เฮ้ยอยากถ่ายใกล้ๆได้เนาะกุ้งฝอยกระโดดขึ้นเยอะเลยค่ะ นะ ที่ตุ๊บตับตุ๊บตับเนี่ย เขากระโดดใส่กุ้งฝอย รู้แล้ว โอ้โห โอ้วันนี้ล่ากุ้งฝอยหน้าท่อเลยค่ะ โอ้โห นั่นๆเห็นไหมเห็นไหม เขากระโดดใส่ นั่น มืดมืดจังค่ะ ไม่มีแสงแดด ปลาไล่กุ้งฝอย เห็นไหมคะ กุ้งฝอย เดี๋ยวคุณยายลองซูมให้เห็นกุ้งฝอยกระโดด กุ้งฝอยกระโดดขึ้นนู่นนู่นนู่น นู่น อ๋อ พวกเขาไล่ล่า กุ้งฝอยนี่เองเป็นกลุ่มเลย นู่นนะคะนู่นนู่น นู่น คุณยายซูมอยากให้เห็นกุ้งกระโดดขึ้น โอ้ กุ้งเยอะ พวกเขานะ กินกุ้ง รู้แล้ว นู่นท่อหน้าท่อนะคุณยายเดินออกมานะคะ เขายังเต็มอยู่ เขากินกุ้ง นู่นหน้าท่อนู่น คุณยายออกมา ยาวไปโน่นเลยค่ะนะ <laughs> นกตัวสีดำ โอ้ มาแรงเลย โอ้โห โอ้โห มาเยอะเลยค่ะ ลงไปกลางบึง โอ้โหหัวใหญ่ๆ โอ้โห นกค่ะ ไปไหนกันนะ เรียงยาวค่ะโอ้ยาวมากเลยอ่ะ โอ้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ โอ้ เม็ดเม็ดเลยค่ะ ยาวมากเลย <laughs> ลงไปลึกเลยค่ะ นู่น โอ้โห ตรงโน้นกินปลาเล็ก โอ้ น้ำกระจายเลย โอ้โห นู่นค่ะนู่น เยอะมากทางโน้นน่ะ ปลาสีส้มนี่รอด นี่ค่ะ ตัวเล็กๆเนี่ย โอ้ปลาสีส้ม ตัวเล็กนี่เอาตัวรอดดีจัง นั่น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  กระแดบกระแดบไปหาเขา นั่นนั่นนั่น สีส้มนี่รอดค่ะรอดรอดรอด นั่นนั่นนั่น ปลาอะไรไม่รู้มารวมกลุ่มอยู่กับเขา อู้อู้อู้ ไปไหนแล้วไปไหน โอ้ยังอยู่ยังอยู่ค่ะนั่น นั่นนั่นนั่นปลาดุก ดูมาเจอปลา เจอปลาสีส้มเป็นยังไง รอดไหมรอดไหม อู้ โอ้ ปลาซิวปลาสร้อยกระโดดออก กุ้งฝอยอะค่ะเยอะมากเลย โอ้กระโดดตรงแย่งย่องแย่งกุ้งฝอยอะนู่นนู่น ดูชัดๆนู่นกุ้งฝอย เยอะมากเลย เอาทำไมมารวมกันเยอะคุณยายมัวแต่ดูกุ้งฝอย โอ้ปลา หน้าท่อค่ะหน้าท่อ ปลา หน้าท่อ โอ้ยคุณยายมัวแต่ดูกุ้งฝอยไม่รู้ว่าเขามา รวมกลุ่มกันตรงนี้ เห็นแต่กุ้งฝอยกระโดดหยอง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 ก็มัวแต่ดู โอ้เยอะมาก ตรงนี้เป็นหน้าท่อค่ะหน้าท่อที่เดิม ท่อที่หนึ่ง ท่อตรงนี้เขาจะมารวมอยู่นี้ โอ้ยคุณยายมัวแต่ดูกุ้งฝอยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม กุ้งฝอยเต็ม กระโดดขึ้นเหนือน้ำอ่ะ แล้วปลาก็จะกิน กุ้งฝอย จะดูยังไงถึงจะเห็นกุ้งฝอยเต้นกระโดด ดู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  โอ้ลมเย็นสบายเลยค่ะ โอ้โห นกก็บิน ตัวใหญ่มากปลา อุ้ย เสียงปลาดิน เดินไปอีก เดินไปอีก เห็นปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ โอ้โห โอ้ลงไปแล้วลึกเลยค่ะ เสียงนกเสียงกา <laughs> ภาพบรรยากาศที่บึงใหญ่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม บ้านคุณยายกับหลานๆ JR ค่ะ ฝากกดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ ภาพบรรยากาศ <laughs> ดูนกดูปลาไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า โอ้ ปลากระโดด แต่ไม่เห็นว่านกมันกินนกกลุ่มนี้กินปลาอะไร เขากินปลาตะเพียนค่ะ ก็เลยจ้องอยู่นาน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว